สวัสดีค่ะ พบกับแม่ดวงกินแซ่บอีกแล้วค่ะมื้อนี้แม่ดวงมาแล้วเด้อค่ะหายหายห่างหายไปหลายมื้อค่ะ พี่น้องมาเนาะค่ะเนาะญาติมาหาเนาะค่ะเนาะมาแต่ทางไกล เพิ่นมาหาเนาะก็พาไปเที่ยวมาเนาะค่ะเนาะไปเที่ยววันแรงงานมากะเพิ่นกะกลับกันเบิดแล้วค่ะปัดที่นี่แม่ดวงก็เลยจะพามา กินสาหร่ายพวงองุ่นเนาะค่ะเนาะได้มาแต่หาดชะอำเด้อพี่น้องเด้อได้มาแต่หาดชะอำ เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็มาลงมือกินพร้อมๆกันกับแม่ดวงเด้อค่ะ เอามาตรงนี้บ่ สาหร่ายพวงองุ่นนะคะซื้อมาจากชะอำค่ะ ลองกินเบิ่ง แซ่บๆพี่น้องมา อืม เด็กกันน้ำจิ้มแซ่บๆ เข้ากันแห้งพี่น้อง เชียวเนี่ย สาหร่ายแซ่บ บ่มีกินค่ะ เที่ยวก่อน แม่ดวงซื้อมามันมีกิน อืม ไม่กินนะที่นี่แม่ดวงหมายความว่า กินตัวก่อนนะคะนะที่เคยซื้อมากินครั้งล่าสุดแต่เดี๋ยวแล้ว มันจะเป็นกินแบบ <coughs> น้องน้ำ แบบ น้ำบ่ไหลผ่านสิเนาะพี่น้อง นึกสภาพออกบ่ค่ะ แบบคือจังบวกง่วงบวกค่อยนอนจังสินะค่ะคันเปรียบเทียบเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ว่าอิหยังดอก แค่บอกให้ฟังซื่อๆ แซ่บจ้ะ แม่ดวงล้างตั้งหลายน้ำเด้อค่ะ แต่ว่าบ่ล้างเด้อล้างอยู่ สาหร่ายพวงองุ่น องุ่นจริงๆ <laughs> ดูพี่น้อง ได้น้ำจิ้ม ได้น้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บๆเข้ากันแห้งค่ะ คิดฮอดคิดถึงสุขุสุขคนเด้อค่ะแม่ดวงหายไปหลายมื้อ ฝากกดไลค์กดแชร์แม่ดวงในเด้อจ้ะผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วผู้ใดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆผู้ใดกดแชร์ให้แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ มันสิแตกในปาก ตับตับตับดีดี เป็นรสชาติจังไดวะติ ถ้าผู้มักก็ว่าแซ่บ ผู้บ่มักก็ว่าบ่แซ่บ รสชาติของเขาจะออกเค็มๆนิดๆจ้ะ แต่เฮาก็ไปล้างน้ำไปแช่น้ำ น้ำเย็นหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ แช่มันจัง ตึงขึ้นมาในเนาะพี่น้องอย่าเย็นแห้งเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องได้ยินเสียงบ่จ๊ะ เสียงหยำ แซ่บจ้ะ ได้น้ำจิ้มเปรี้ยวๆ อืม แม่ดวงมักค่ะ มันยำแล้วมันกรุบกรุบดีจ้ะ ลางคนก็สิสงสัยว่า มันคืออีหยัง มันเป็น สาหร่ายพวงองุ่น เนาะค่ะเนาะ แล้วไปที่เนี่ย รสชาติมันเป็นยังไงเตี้ย รสชาติมันเป็นพี่น้อง ผู้ใดเคยกินไข่อัน แมงดาบ่ ไข่แมงดาหน้านะจ๊ะพี่น้อง มันจะเป็นรสชาติแบบนั้น เป็นรสชาติแบบนั้นเด้อจ้ะเด้อ เบิดไป ส่งสีอิ่มๆเลยจ้ะ กิโลหนึ่งจ้ะ สาหร่ายพวงองุ่นหนึ่งกิโลจ้ะที่กินอยู่เนี่ย อิ่มไหมจ้ะ อืม อิ่มค่ะ อิ่มคัก น้ำจิ้มกับเขากันดีค่ะ เอ้าพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมาเบิ่งแม่ดวง ก็ขอขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะ ที่เบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบให้แม่ดวงเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณทุกท่านอีหลี มื้อนี้แม่ดวงอิ่มแล้วนะคะเนาะ ยังหยังบ่เบิดเทื่อ จังใดก็ขอบบุญขอบคุณทุกคนเด้อค่ะเด้อที่มาติดตามที่มากดไลค์กดแชร์ให้แม่ดวงเนาะค่ะเนาะบ่ว่าแม่ดวงสิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ก็ยังมี พี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักมา คอย support แม่ดวงเรื่อยมาเนาะค่ะเนาะแม่ดวงก็ขอขอบคุณทุกทุกกำลังแรงใจที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ดวงเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ถ้ากินบ่สุภาพกินบ่มามก็ขอโทษขออภัยทุกคนเด้อค่ะไว้พบมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเนาะอยากให้แม่ดวงกินหยังที่แม่ดวงสามารถกินได้เด้อค่ะเด้อเขียนใต้คอมเมนต์ไว้เด้อค่ะเดี๋ยวแม่ดวงถ้าแม่ดวงกินได้แม่ดวงสิหามาเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนได้พบความสุขความเจริญเฮ็ดหยังก็ได้สมดังปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ เด้อค่ะเด้อทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะจ้าขอบคุณหลายๆทุกคนที่เข้ามารับชมในครั้งนี้แม่ดวงไปแล้วค่ะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ